สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เนเน่พามาบุกจุดล้างค่ะ เพราะว่าวันนี้มีรถบ้านเข้าใหม่สวยๆเลยค่ะ เป็นรถ Ford EcoSport นะคะ เจ้าของที่นำมาขายเป็นผู้หญิงจ้ะ ขับรถเจ้าของมือเดียวเลย นี่ปิดก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในอย่างละเอียด เดี๋ยวตอนนี้ขอปิดก่อนค่ะ ให้ดูสีรอบคันแบบสวยๆเลยค่ะ คันนี้เป็นสีส้มๆแบบ สวยมาก และคันนี้เติม E85 ได้แล้วนะ คันนี้เติม E85 ได้แล้วนะคะเนเน่ให้ดูสีรอบคัน คันนี้สวยมาก สีส้มแบบ ตะโกนออกไปเลยว่าส้มส้มนะคะ นี่เปิดด้านในให้ดูเลยค่ะ คันนี้นะคะเบาะเป็น <laughs> คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ มีเนี่ยรถบ้านจริงๆทุกคนตัวหุ้มข้างบนนะคะ ยังไม่ได้แกะออกเลยที่เป็นมิกกี้เมาส์นะ คันนี้นะคะ รถปี 2016 นี่ ถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าเป็นเจ้าของมือเดียวขออนุญาตปิดนามสกุลพี่เขาไว้ก่อนเนาะเป็นผู้หญิงนะคะลำดับที่1นะ เจ้าของมือเดียวจริงๆนะคะ ก็คือพี่เขาอ่ะเบื่อแล้วนะ เบื่อรถคันนี้แล้วนะคะ ก็เลยเอามา turn รถที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เอามาขายให้เราเนาะเดี๋ยวเน่ๆจะพาดูที่ห้องเครื่องค่ะ แต่ก่อนไปถึงที่ห้องเครื่องนะ ให้ดูตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้มี rack มาให้แล้วนะ ไว้ใส่ของได้เลย สามารถขยับได้หรือว่าถ้าใครไม่อยากได้หรือไม่พอใจตรงนี้ก็ถอดออกได้แล้วแต่เลยนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีดำนะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ สวยๆเลย แม็กเป็นแม็กอลลอยจากฟอร์ดนะคะ ส่วนยางอันนี้จะเป็นยางเดิมที่พี่เขาเอามาขายนะ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้น แต่ยางเดิมเนี่ยสวยอยู่แล้วนะทุกคน ยางเดิมก็สวยอยู่แล้วนะคะ ดอกยางยังเหลือๆอยู่เลย ใช้งานกันได้ยาวๆ แต่ว่าเพื่อความเขาเรียกว่าอะไร เพื่อความสบายใจของลูกค้าเราให้ได้ใช้งานกันได้ยาวๆนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ไปเลยจ้ะ4เส้นนะคะ นี่มาดูห้องเครื่องกันค่ะ มาดูห้องเครื่องกันนะ ฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์มอกยังอยู่ค่ะ ร่องรอยการใช้งานนะจ๊ะ มีบ้าง เดี๋ยวน้องนีล้างทำความสะอาดให้นะคะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ ห้องเครื่องนะคะอันนี้ให้ดูแบบเดิมๆตอนเข้ามาเลยนะ ก็ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ รับประกันร้านเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาเอามายังไงนี่แม่อ่ะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมานะคะ ใครสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่ได้เลยนะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย เบอร์โทรช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะ หรือจะโทรหาเนเน่ได้เลย 0926515436 จ้ะ 0926515436 อยากได้ Ford EcoSport สีส้มๆคันนี้รีบโทรเข้ามาค่ะ ก่อนน้องจะไปก่อนนะ ใครที่จองกับเนเน่ช่วงนี้นะคะ มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะ รับทองกลับบ้านไปเลย ถ้าอยากได้ทองด้วยอยากได้รถด้วย รีบจับรีบจองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่2นะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมา
จากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ